พ่อไปไหน
เพราะเขาไปเอาอาหาร
อ๋ออาหารเช้าของเรานะคะ ก็คือมีแค่นี้เลย นี่
แต่มันเยอะเกินไปเปล่า
น้ำสลัด น้ำส้ม ข้าวต้ม ผัดผัก ซีเรียล อันนี้ต้มฟักไก่ปะ แล้วก็เบรคฟาสต์ ผลไม้ ไป
อ่ะแม่
ขอบคุณครับ กินเลยนะ อืม
มันมียำสตรอเบอรี่
เหรอ
ใช่ลองดู
ผมจะเราที่เซเว่น
อร่อย
ฮะ กินได้เลย เอามาหมดทุกอย่างแล้ว อาหารเช้า กินข้าวต้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนเมื่อกี้มันวางอยู่ตรงไข่ดาว ไม่ได้เอาไปใส่อ่ะ
แม่ดู
อืม ดู ไก่ ต้มฟักไหมก็
อินซีไงกินต้มฟัก
<laughs>
อินซีทำไมไม่ใช้ส้อม
อ่ะ ลืมครับพ่อ ให้พ่อซ่อมมันเปื้อน
ไม่เปื้อนก็อินซีก็มันก็เปื้อนซอสอินซีก็กินซอสอยู่ดี ระวังมันหกอะซอสอะเพราะว่าให้หยุดก่อนนะ ดีไหมเพราะว่าหยุดก่อนนะ
พ่อมันมีเห็นอะไรเล็กๆก็ไม่รู้เนี่ย
ผัดผัก
เพราะว่าให้หยุดก่อน
ใช่เก็บให้เลย
ใช่
ไอซีขอเช็ดก่อน
ถ้าเราหยิบไม่ถึงให้คนอื่นเขาหยิบให้ครับลูก
ก็ดีไง ไอซีขอเอาทิชชู่มาเช็ดส้มไง
ได้ครับ สลัดมีสองน้ำ เดี๋ยวกินสลัดก่อน
ซีคิดว่าซีจะไม่ใช้อ่ะ
อ๋อไอซีจะกินสลัดด้วยเหรอ
ไม่
เอ้า
ไม่ใช้ก็วางไว้ลูก เนี่ยวางไว้อย่างนี้ก็ได้
โอเคแม่
อืม อืมเด็กป้อน เยอะ
เนี่ยนะ
อืม กินน้ำอันนี้ก่อนน้ำสีชมพู ไปเข้าไป
เมื่อน้ำสีชมพูซีเคยทำ
จริงเหรอ
พอมายองเนสกับซอสมะเขือเทศมารวมกันมันก็กลายเป็นสีชมพู
เออ จริงด้วย เยี่ยมเลย เคยทำที่ไหนครับ
คาเฟ่
เคยทำที่
คาเฟ่ครับ
คาเฟ่ไหนทำไมอินซีถึงไม่เคยทำอ่ะที่โรงเรียนที่ไหน
ไม่ใช่ที่โรงเรียนครับที่อื่นที่ ก็ที่พ่อแล้วซีเดียแอบ แอบไปคาเฟ่โดยไม่บอกโดยไม่พาแม่ไปด้วย
อินซีเห็นเขาทำเหรอ
จริงแค่อยากลองอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นสีนี้อ่ะ
อ๋อ มันมีส่วนผสมของพริกด้วย เพราะว่ามันซ่าๆใช่พริก
พริกหรือพริก
พริก
โอ้ โห เราอยู่ที่ตั้งสามวันเลย
อืมพรุ่งนี้อีกวัน พรุ่งนี้กลับบ้าน อืม อิ่มแล้วไปดู
สีไปเราขึ้นห้อง
ทำไม
สีไปกับแม่เวลาถ่ายรูปอ่ะ
ไปเดินทางกันต่อ
เจ๊ เราจะไปโรงแรมอีกที่หนึ่งกัน
พูดไปเรื่อยไป ไปจ้า
ติด
ชอบจังอีซีเอาหน้ามา อุ้ยเราเสื้อสีแดง อุ้ยพ่อ อยู่ทีมไหนอะ โอ๊ย มาลงมาเร็วๆ
โอเค เร เราเป็นทีเร แล้วแล้วพ่อแล้วเราจะมีอะไรของเรา เราจะไปนะซื้อซื้ออะไรกินก่อนอย่างแรก
หิวอีกแล้วสองพ่อลูกเนี่ย
อะไรแค่นี้
แป๊บเดียวก็หิว
เอาแค่ขนม ขนมเองนะ ขนมเองนะแม่ ขนมขอร้อง ขอร้อง บริษัทป้า
สงกรานต์หัวหิน
โอ้นี่ไงเขาเล่นกัน
โอ้นู่นไงเขาเล่นกันตรงนู้น
ว่าทำไมรถ
การหัวหินนี่โอ้นี่ไงซอยนั้นเขาเล่นกัน สีมันเล่นกันปะ
เดินออกไป เพราะว่ามีทางผ่าน
เอ๊ะจะเปิดแล้ว
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแง้มออกไปนะเดี๋ยวเขาเห็นเขาจะสาดมาก่อนนะโดนนะ
ใช่เราโดนสวนทีเดียว
ใช่
เสียที่สวน
โอ้โหมาใส่แล้วเขาเห็นแล้วยิง
เจอแล้ว
อีซีแม่แม่เอาไปให้แม่ยิงเถอะ
โอเคได้ได้ได้ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ ยิงยิงไม่ทันเลย
โอ้ยซี
เปิดกล่องได้เปรียบเปิดกล่องได้เปรียบ
อะไรนะ
เปิดกล่องได้เปรียบ
เปิดก่อนได้เปรียบ สงกรานต์หัวหินนะจ๊ะ
แต่ตรงนี้แม่ดูดิ แม่ดู ดูตรงนี้ อุ้ยพายปะน่ะ อุ้ยของหวาน
เอาไหมลูกเอาไหม
อีซีไม่เคยกินพายมาก่อน อยากกินอุ้ยแม่
เอาส้มตำปูม้าค่ะ
ตามปูม้าค่ะ เผ็ดได้ปกติใช่ไหมคะ
เผ็ดน้อยค่ะ
จับได้แล้วที่จับไป เชฟกัน
แล้วก็ขนมจีนค่ะ
มีแต่ข้าวสวยค่ะ
ชีเอาไหมหรอ
อีซี อีซีใช่อีซีเอาอ่ะอีซีจอยด้านล่าง
ไม่เอาพอแล้ว งั้นไม่เอาก็คือไม่เอากินเป๊ปซี่ด้วยกัน
เออ อีซีจะกินแบบนี้จะกินแบบนี้
พ่อสั่งแล้ว ลูกไม่กินเหรอข้าวอ่ะ
ก็เอาแค่แบบเดียว
อันนั้นแหละตามพ่อ
ก็คืออีซีโดนผีหลอก อีซีอาร์
นั่งอัน
อี พี โอ สาม อาเจ็บ อีซีเจ็บอ่ะ
คิสขอโทษได้ไหมหายไหม
ได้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  แม่ อีซีดิอีซีซื้อสกินไป แม่ดู
ไม่มีใครกินจะกินคนเดียว
ไปเริ่มใหม่ อ่าเนอะ
มาแล้วของแม่
ข้าวหรือเปล่าแม่
ไม่
ฮะ
สั่งมาปะล่ะ
เนี่ยข้าวอะไร
เออ ถ้าสั่งมาก็กิน เลเวลหนึ่งเวลล่านักขี่ม้า
เวลล่านะ แม่นี่คือเวลล่านักขี่ม้า
อืมเป็นตัวตัวเลยเหรอ อันนี้อะไรเมนูอะไร
นึ่งมะนาว
ปลาหมึกนึ่งมะนาวเป็นตัวตัวเลย ประจวบวันที่สอง ส้มตำปูม้า ขอชิมก่อนแป๊บนึง ชิมชิมชิม คุณชีจะกินไหม
ไม่อ่ะ
ไม่หรอ เผ็ดน้อยนะเนี่ย สั่งเผื่อเด็กด้วยเผื่อเด็กอยากกิน น้ำลายไหลอะ
แม่เห็นเรือคันนั้นไหม แม่เห็นเรือคันนั้นไหม น่ะ
เรือลายคันเลย
แม่คันนั้นน่ะเขาไปส่งคนที่ไปเขาส่งคนไปตรงนั้นอ่ะ จีดันเผลอทีเลื่อนไปแล้วอ่ะ ไม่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 มีคนบินมีคนบิน แม่หันซ้ายหันขวา แม่ใครที่เป็นงูแล้วลอยขึ้นไปแปลว่างูพวกนี้กำลังขึ้นสวรรค์
หาดอันนี้วิวสวยมาก โอ้ วิวสวยมาก ลมเย็นมาก
แม่เดี๋ยวซีโชว์อะไรให้ดูโอเคไหมอูมากาดิโกปุสุกุกุกาดิโก
เฮ้ย
มัน จะขี่รถ เนี่ย
มาดิลูก โอ้ วิว
อาเชีย
จองคิว
เหรอ เอางั้นป้ากลับ
กลับบ้านไม่ได้ลง
อืม เอากด
ได้ โอเคมาได้ นะจะปิดแล้ว เนี่ยกดฉันอ่ะ
ชั้นหนึ่ง
อันนี้คนหนักเล่นไม่ได้
ไปเล่นทะเลกัน วันนี้เรามีสมาชิกเป็นปลาโลมา เดินดีๆนะ เฮ้ยไหน อู้
แต่เนาะแต่ไม่มีตัวอะไรอยู่
ครับ คนนั้นแพ้ ขอถ่ายรูปก่อน น้ำทะเลแสบตามาก
เชือกก็ห่างมา เย้ เอ้ย
อย่าลงอย่าลง
จะขึ้นไปได้ไง โอ้โหพ่อสำหรับคนตัวเล็กเนี่ย ปฏิหารย์ ไป ไป ตัวอะไร
ลึกเท่านี้แล้วเนี่ย
แต่ดูสำหรับเด็กนะ
โอ้โหคลื่นใหญ่
เร็วๆขึ้นมาแล้ว มาแล้วสิ
นี่มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาตรงนี้ลูกนี้ใหญ่มากกระโดดขึ้น
โอ้โหขึ้นแรง ขึ้นแรง สิ พร้อม
ผู้ชนะ
ให้ใครแข่ง
สองคนนี้เลย
อ่างั้นนี่ซีถ่ายงั้นนี่ซีถ่ายพ่อกับแม่
พ่อและแม่ โอเคซีหันอะไร
อ่าขึ้นแล้ว
แต่ซีขอยืดกล้องก่อนนะโอเค เออ อย่าเพิ่งนะยังไม่ให้สัญญาณจะให้สัญญาณตอนที่ปลาก็ทรายลงแล้วก่อนแล้วก่อน แม่อย่าเพิ่งนะแม่ต้องว่านะ ส่วนพ่อขี่ กลายเป็นการแข่งขันเออแล้วก่อนแม่ใกล้แล้ว แม่หนึ่งสองสามใคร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  โอเค ถ้าถึงบอกก่อนนะ โอเค แม่ ผู้ชนะไว้พร้อม ดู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  ดูสองคนนี้ดิ ไงล่ะ พ่อ คนที่ชนะก็คือพ่อที่ให้โอกาสอีกรอบ
ไม่เหนื่อยแล้วไปหาน้ำ
แบบปิดอ่ะ
ใกล้ก็ผิดเลย เทียบกันแล้วมันโดน อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นระดับยากอ่ะ
อืม
ก็คือตรงนี้ไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ แต่ซีอยากเริ่มจากตรงนี้เลย
ได้เลยครับ
ซีจะว่ายข้ามไอ้ทุ่นนั้น
อืม
นั่นน่ะซีจะว่ายข้ามมันนั้นไปเลย
เออเขากันไว้เขาไม่ให้ลงมั้ง อัน
ก็แม่ดูดิ
อันนั้นมันสุมันลึกมากเหรอทำไมเขากันไว้
ใช่ อันนี้คือระดับยากสุดๆ
ไม่เอาอันนั้นอันตรายไป อ่ะไป อ่ะค่อยๆไปเออ อย่าลืมขึ้นมาหายใจ เก่งมาก เก่งมากเออนั่นแหละค่อยๆลอยไปแล้วก็หายใจ เออไปมันแหละถูกต้อง อืม ดำน้ำอีกไป <laughs> พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมาเกาะออกไปก่อน โอเคไป ไหวไหม อืม ไป ไปขอบตาดิ นู่นทางนู้นทางนู้น เออเก่งมาก เออค่อยๆอ่ะถ้าเหนื่อยลอย ไป ไม่ไหว นู่นขอบนู้น
พัก
โอเค
ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบมาเพียงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ติดตามไม่ได้
ไป กลับบ้านกัน <coughs> หมดเวลาสนุกแล้ว แต่วิวฝั่งนี้สวยนะ ดู ลงลิฟต์ลงลิฟต์
เกียด